สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศเด้อในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมแหละพี่น้อง พี่น้องฟังซ้ายฟังขวา เอาสรุปง่ายๆกับสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะที่เป็น เอฟ ซี บ่เป็น เอฟ ซี ก็ได้ มื้อนี้ก็มาคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ มาครับขาดเพิ่นไปบ่ได้คือเก่าล่ะครับดาราประจำช่องผมคือ
ก็ตูนตัวจริงๆครับ
ตัวโขงท้องเจียงๆมาคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้สะโขงมันสิพามากินหยังล่ะโขงเจ้า
แตนตะติเดียดได้หนันนัวครับ
ฮะ
แตนตีเดียดได้หนันนัวครับ
เอาเอาชัด
แตนตีเดียดได้หนันนัวครับ
ๆแกง
แตนตับบอล
แกง แกงเอาแกงแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวครับแกงภาพยนตร์ของเจ้าเลยคือบ่บอกทางเจ้านำเนี่ย
ครับ มีกุ้งครับ
กุ้งกุ้งผมซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้องผมลืมมันอยู่ในตู้เย็นอยู่ช่องฟรีซอยู่ใต้ๆมันพี่น้องว่าจะซื้อมาให้เราล่ะล่ะบัดบัดลืมออกมาเพิ่นสิได้กุ้งกับนี่ล่ะกินน้ำกันมื้อนี้ประชันกันนะฮะเพิ่นบ่กินบ่บ่มักนี่ก็ให้เพิ่นกินกุ้ง ให้กินกุ้งน้ำกันเพิ่นเห็นบ่ล่ะพี่น้องเอาเอาเอาอย่ามาทางนี้ปั๊บอืมอ้าวอ้าวอ้าว ลุยเนาะ
เดี๋ยวเติมน้ำไอ้นั่นนั่น
<laughs> ผมอยากแต่ผมลืม
น้ำเพื่อบอย
ย้ำให้ได้บ่อยครับ เอาขออนุญาตบาดคำมือเลยพี่น้องเด้อบอกเพิ่นว่าผักหญ้าอิหยังก็บ่มีบอก
มันมีหนาครับมันนี่แตน
บ่มีหญ้า
เอ้ยมันมีผักครับ <laughs> มันมีผักครับแดบแดบแดบที่ฐานที่ฐานครับมันนี่ บ่บ่มีลาบบ่มีต่อยครับบ่มีผัก
บอก อืมไม่น่ามีก้อย ขออนุญาตเติมน้ำยาเด้อพี่น้องเด้อ
แจวด้านดี
ถูกต้องที่สุดในโลกครับอย่างดี ของเจ้าบ่ได้กินน้ำเด้อมื้อนี้บ่ให้กินดอกเจ้านั่นนะ
ครับ
มันบ่ดีต่อสุขภาพ
แม่นครับ
โอ้ย เอามันยังอีกบัดนี้ อ่าไม่เป็นไรอ้าวเติมน้ำยาครับขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้ออาจสิ ยังอีกเนาะเนาะ
ด้านดี <laughs> ตาเดือดตาเดือด
ตาเดือด
ครับพี่น้องครับที่เที่ยวกินน้ำตันครับ
เอาลุยเฮาคงไป
ครับ ครับลุยครับนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อยับก็มาหากันเด้อบัดนี้กินข้าวกินน้ำแกงผักขี้เหล็ก ใส่ภาพ
ตับลุนตับลุน
ฮะ
ตับลุน ตับตับลุนเนี่ย
ภาพยนตร์เด้อพี่น้องเด้อ
ตับไปตรด
ตัดไปได้ตวัดมามามาเฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันข้าวเช้า
ที่ที่ต้นเหม็นมากอุ่นวัน
ว่าอย่างอีก
แม่นบาแม่นวอตุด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 นะตามบน
ฮะ
เตาต้นเหม็นมาเตาเตาใต้ปัญหาแล้ว
ว่าจังได
แม่นจินดาปลาวอทิพนั่นน่ะ
อืม
มาอูที่
<laughs>
นั่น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 สวย
อืมฝึกเบิ่ง ยำได้บ่จ๊ะ
ๆแล้วแล้วมัน
เบิ่งอ
อืม
อืม ครับ
ไปอยู่
ยำได้บ่โค้ง
ไม่
อืม
ย่างอยู่
น้ำก็แซ่บเด้อน้ำ อืม เราลืมเฮ็ดแก้ว
ครับ เรื่อง
ลืมแก้วมาจำ อืม อืมน้ำก็แซ่บเด้อกุ้ง
ย่างอยู่
แก้วเด้อ
ครับ
แกงไว้เล็กพี่น้องเด้อ
จับเลย
อาหารบ้านๆเท่านั้นแหละ กินแบบบักพริกเล่นบักพริกเล่น
อืม
พริกนัวเล่น
ครับมันมัน มันมันเผ็ดบ่
บ่ต้องร้องละเผ็ดแท้ละเจ้าเอา <laughs> กุ้งก็กินได้เด้อกุ้งเอามาให้เจ้านั่น อืมนั่นบ่ให้มักย่อง อืมนี่เด้อแกหัวว่อง แก้วกับแก้วหยังบ่
ที่ที่พูด แม่นบ่วะแม่นนะ
แม่นหรือเปล่า
แม่นแม่นแม่น
อืม
อืมแม่นบินตัวไม่ตุยในตับกินนะเนาะ
<laughs>
ไม่บินตัวไม่เด้ออย่าเด้อ นั่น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 
อืม อืม หยัง
โอ้ย
อืม แซ่ในตู้เย็นอย่างดี
อ๋อครับนุ่ม
บ่มีดอก
นุ่มเนี่ย
นิ่มดี
มันเท่าซ่าเนี่ย
อย่ากินเรื่องหนังหยำไว้เลย ครับ
ครับ
มึงอ่ะ
มันก็มันน้อยอยู่
ต้องกินมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าน้ำแซ่บๆเนาะ
ลองอยากครับ
อืมเนื้อมั้งล่ะ อาจจะขอโทษขออภัยได้พี่น้องด้วยว่าบ้านบ่าวแดกอยู่ข้างหลังกล้องเลยครับตหน้าผมนี่ล่ะมันเป็นถนนเนาะ
ครับครับ
แล้วก็บ้านผมมันขายของนำครับมันอาจสิ
ไปมันทำน้ำ
เพิ่นจะเสียงดังเลยนะครับเพิ่นมาซื้อของนะพี่น้องเนาะ กดสาเบิ่งเอาพี่น้อง สาระบ่มีดอก
เอ๊ะ
สาระซองนี้บ่มีดอก
เมียเมียบันเทิงครับ
มีแต่บันเทิง อืม น้ำไหม แซ่บน้ำไหมข่อย
ครับ
อืม ก็ดีครับกุ้ง
แกงปลานั่นแหละ แกงปลาบ่
หยัง
อืม แกงปลาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดรหัสกันพี่น้อง
เนี่ย
ว่าอย่างก่อน
แกงปลา
แกงปลา
ครับ
แกง
นั่นแกงเป็นรสแกงเดียว
แกงอย่างว่าแกงปลาพี่น้องผมก็สับสนนะพี่น้องมึนมือกันนะบัดนี้ อืม น้ำนัวครับมันน้ำมันนะ
ครับ
ปรุง
นวลนวลมีใส่กุ้ง
เห็นไหม อืม พริกนัวก็เผ็ดเดียวคง
เผ็ดรัว บ้าเดียวติด ทำเดียวหัวเลย
อืม อืม
อืมมันดีมันดี
มันเป็นหยัง
มันมัน
น่ะเจ้าตัวน่ะก็บอกตัวนี้
เอา เอาเนี่ยจับดู
กินเลย ไว้ถิ่มไว้ในมันนี่ละหมูหมากาไก่หลายอยู่ดอก
แม่นครับ
มันไว้หลายมื้อเลยพี่น้องผมซื้อมาผมก็ลืมกินซะ ว่าจะมาให้เราน่ะล่ะให้เสียกุ้งน่ะล่ะ มื้อใดก็ลืม
จับที่เท่า
แต่คือเก่าเนาะ
มันเลยมัน กับน้ำนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในคือเก่าล่ะครับ
น้ำไม่รู้
ยำได้บ่เอาแล้วแต่บอก
น้ำได้
เอฟ ซี หุ่นน่ะ <laughs> พี่น้อง สิยำได้บ่นะครับ แล้วแต่ใจแล้วครับ ไอ้เสื้อที่ว่าจะแจกมีคนตอบถูกอยู่ด้วยครับเด้อสองสามคนแหละผมผมเสียงเออผมจดไว้อยู่ครับผู้ใดตอบถูกแต่ว่าผมไม่ได้บอกได้อพี่น้องเด้อ สิแจกจักสิบตัวพี่น้องให้พี่น้องใส่ ผมสิให้ แต่ว่าคนตอบบ่ถูกแต่ว่าคอมเมนต์ ยังไงล่ะ
มันเป็นไม่น่าดูดู
หนูดูดูเนาะ
ครับ
คอมเมนต์ที่ว่าเพิ่นผมเห็นแบบประจำตั้งแต่ผมในคลิปแรกๆเลยมันมีอยู่ครับผมถูกใจเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่ถิ่มบ่ป๋าผมนะครับ เสือแล้วนะพี่น้องเด้องามๆเด้อเสือ เดี๋ยวผมใหญ่ว่าของใส่จักมืออยู่ครับมืออื่นมือหื้อเนี่ยงามเสือ ผ้าดี
เดี๋ยวจากตอนนี้จุดมัน เดี๋ยวมันจุดตอนนี้
จัดไปได้ตอด
จุดต่อ แจ๋ว
ครับครับไปไปไปจัดไป
สวัสดีครับทิปที่หลายครับตอนนี้นอนอาทิตย์สวัสดีครับ
อืม
ตอนต้นเบ้าเนี่ยตั้งแนวครับตับตุนตอนเกียนครับ
อืม อืม
ได้มาจิบนี่ ตุดตับตะไตตุดตับลิงตุดแต่ตุดได้กันครับที่นอน
อืม
จะติดตาม
อืม
จิบหนังเบ้าเนี่ยตับตุนตอนเกียนนี้นั่นในตู้กินตับที่นอนครับ
อืม
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นนึง
<laughs> โอเคบ่ได้ว่า
ครับ ครับ ถ้า เทียนเตียครับได้ไว้ครับที่นอน
อ้าว อืม
นานน้ำเนี่ยเนี่ยดีเนี่ยดีครับ
ให้ให้ให้เว้าซะจะเสริมจักหน่อยกัน
เออ
สิขายครับตัวละร้อยก็ได้เด้อครับนะคุณบ่เพิ่นจำบ่ได้ ตัวละร้อยคุ้มสุดๆเลยพี่น้องถ้าผมก็เฮ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วแค่ผมอยากเสืบเบิ่งว่ามีคนอยากได้บ่ ผมเฮ็ดตัวละร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าผมสิขายตัวละร้อย ผมบ่ได้กำไรดอกผมบ่ได้ทุนดอกเอ้ย กับบ่ได้กำไรที่แน่บ่ได้กำไรแน่นอนครับแต่ว่าแค่ แค่คันเพิ่นซื้อตัวละร้อยผมก็เอ่อจากลงทุนหมื่นนึงผมขายได้ห้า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 พันผมก็ยังว่าโอเคซอยซอย ซอยบ่ได้เสียเต็มนะพี่น้องผมเข้าใจผมความหมายผมบ่นอ ประมาณนั้นแหมพี่น้องผมบ่ได้ขายเอากำไรดอกผมขายเอาให้มันได้พอได้ซอยเซฟผมจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ หาผู้ใดอยากได้ก็เขียนที่อยู่มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลุยตัวคง
ได้
เอาวันนี้เว้าแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าถ่ายอีก
ติดตามเออลืม
เออ ครับครับ
เดี๋ยว
บ่ได้บ่อย่าถือจะทราบบอกผมนะพี่น้องเด้อ
มันลืมแล้ว
สาระบ่มี
แล้วไม่มีมีแต่บันเทิงครับ
อืม กินบ่เด้อ
ครับ เมื่อบ่
อยู่ในหม้อก็มี
อ๋อครับ
แบ่งไปกินเรื่องก็ได้
ครับ
เฮ็ดหลายครับเฮ็ดหลายเฮ็ดเพื่อไปกินอ่ะ กินบ่เบิดก็เฮ็ดเพื่อแยกกันไปครับบ่แพงผมบ่แพงผมบ่จงไว้เสียดอก แซ่บบ่มื้อวานเนี่ยนั่น
ครับผม
เพราะว่าอย่างแม่บ้านผมบ่กินเนื้อกินไข่ครับ แค่ผม มีผมผู้เดียวน่ะ กินบ่เบิดก็จะจงไปให้หยังเนาะแบ่งกันกินไป โอ้ยมันเนี่ยเพิ่นบ่ซับให้ข้อยเลย
ตอนนี้ ทำไมทำทำไมเออเออไม่ต้องไหนทำ
เล็ก
เออ
ๆเล็กๆไม่
ไหนทำ
ถูกต้อง
แก้วงานอยู่
อืม
นี่ว่าเบามันจะมา
กิน พวกกิน กินเลยกินให้อิ่ม ไม่ใหญ่อยู่เฮียบ่เนี่ย
นี่ครับ นี่ไปแล้วหลังทำมาครับ
ไปไส
ไปบ้านไอ้เนี่ยไปไว้เนี่ยโรงเรียนเนี่ย
ไป ไปบ้านเอี้ย
ครับเยอะ
อืม เจ้าก็สิอยู่ผู้เดียวตัวนี้
เดียว
สายอิสระตัวนี้
ครับเดี๋ยวไปน้ำตื่นตื่นเดี๋ยววันวันที่สิบเราบินวันที่สิบ
อืม
มาตอนเก้าสิบเอ็ด
อืม
น้องอยู่หมู่แม่
อืมนั่นเป็นมูลไม่ไง
ครับ
ข่อยมัก เป็นต้มน้ำไอ้ต้ม แกงอิหยังก็เออ
นี่ ได้จับไปยัง
น้ำมันแม่น้ำมันแซ่บแม่
น่าดี
นัวดี อืม
เนี่ยอินมาเบาเรื่องสมัครอีก อีกได้ไหม
หืม
แล้วแล้วจะมัด
เดี๋ยวจะมั่งอืม
มันว่าดี มอบมอบนุ่มในเออมันนุ่มใน ระดับต้น
อันผู้เพิ่นว่า กินให้กินเนื้อกินไข่ก็อยากกินอยู่ครับกินซุมื้อมันบ่ได้ดอกพี่น้องเด้อ ตามสเต็ปตามนั้นไปแหละครับกินอาหารบ้านเฮานำแน่กินสุกกินดิบนำแน่ครับเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แต่กินแต่ดิบหลายมันบ่ดีครับพี่น้อง
มันเนี่ยเบื่อเบื่อเลยดิบๆงานกินเทีย
นานๆกินเที่ยอาทิตย์ละเที่ย ก็มีเสียงสวบ
อืม
ญาติ <laughs> นั่นสมัคร
ด้าน ด้านมักแบบจิ้มนั่น
อืมแบบคลิปนั้นสมัครเลยครับ
น้ำน้ำมีซอยดี
อืม กุ้งแม่โอ้ย ลืมคักลืมเนี่ย อยู่ใต้หมดเลยกุ้ง
ครับ
ใต้ซองฟิตหมดเลยข่อยว่ามันเมียข่อยว่า มันหยังนี่ว่าซั่นก็บ่ไปกินแม่นี่ว่าจนลืมข้าว ซื้อมาเจ้านั่นล่ะพร้อมอันกับอิหยังเนาะ
อ๋อ ไก่มัว ใช่ไหม
ซื้อมาพร้อมปลาหมึกปลาหยังนั่นน่ะที่ข่อยกินก่อนเจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวบ่อยู่
ลุงรักลูกกลาง
ข่อยเริ่มอิ่มแล้วข่อย <coughs> สดออกสดออกสดไม่หยัง
เนาะ ไป
เอาเอาอันที่ออกจากปากนั่นมาละอืมมาลุยตัว ข่อยสิสดนี่กินลิ้นเลยเด้ อืมข่อยมักแกงหน่อไม้โอ้แกงเดี๋ยวแกงหน่อไม้บ่ได้เฮ็ดกินอยู่เฮาแม่
เออ
เพิ่นสิเบิ่งบ่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นบ่
ไม่เป็นนะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่หยังบ่ใส่หยังใส่นั่นใส่นี่ไป อืม ลูกโดด อืม โอ้เสียงเพลงตัวนี้กุ้ง เสียงเพลงมากเลยเด้ไปไปห้องไป
เนาะ เอิ่มนั่นเอิ่มเนี่ยว่าบ่าวแดก
เขา อิ่ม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 
ครับ
มีเสียงเพลงมาเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพิ่น
ครับ ครับ
เอาเอาเอาซ้ำนี่ละห้องอิ่มพอดีละพี่น้องอิ่มกินละ
ครับเดี๋ยว
<coughs> เปิดเบ้า
เดี๋ยวทำมือ
อืมอ่าอ่ากินเลยบ่ต้อง อืมงานแต่เพิ่นของกับมีกันที่ปาก นี่ก็มาแบ่งกันไปกินด้วยในหมอกับมีไปแบ่งไปให้แม่ใหญ่กินน้ำ
เนี่ยกินนั่นหัว
โอ้แม่บ่กินเนี่ยงัว
ว่าครับวิธีที่จะบอกลืมปิดครับลืมปิด
เริ่มปิดที่เบา
เอาครับ
เอา
ครับเดี๋ยวไปครับ
เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนี้นะเพียงเนาะอันจิริยาท่าทางของบ่าวแดกกับเสียโขงบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ครับ
อ่าสำหรับมื้อนี้ก็สิพอสำนี้ก่อนแต่ว่ามื้ออื่นมื้อสิมีมาคือเก่าล่ะครับ <coughs> เฮ็ดหยังสู้กินก็ถามเบิ่งได้พี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับ ไป
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ